อ่าสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่โพ AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ mod ในวันนี้นะฮะพี่รวมมาทั้งหมดเป็นสาม mod ด้วยกันเลยนะก็จะประกอบไปด้วย vs Hank นะฮะเป็น mod ที่หนึ่งนะครับแล้วก็จะต่อด้วย mod ที่สองก็คือ Spongy Dehydration Final วี หนึ่ง นะฮะแล้วก็ต่อด้วย mod สุดท้ายจะเป็น Ron vs กับ Little Man เพลง อาของ Tank Man นะครับ เอาล่ะถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันที่ mod แรกกันเลยนะฮะนั่นก็คือ vs Hank นะฮะซึ่ง Hank ในเวอร์ชันนี้นะครับเป็น Hank เวอร์ชันแบบที่เขาบอกว่าเป็น Early Hank นะหรือว่า Hank ในสมัยตอนต้นนั่นเองครับถ้าเราพร้อมแล้วอย่าลืมให้กำลังใจพี่ด้วยการกดไลค์กับคลิปนี้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับมาร่วมครอบครัวกันนะฮะมาอยู่ในครอบครัวพี่โพ AlmondBON นะฮะร่วมสนุกกันได้เสมอนะครับมา โอเคเราไปเข้าที่ Story Mode กันเลยครับ แล้วก็เล่นระดับ hard ให้ดูนะมา มีเลือกตัว boyfriend อย่างนี้ด้วย Boyfriend in the Hank costume เอ้ยจัดไปดิรอช้าอยู่ใหญ่ไหน ไหนๆก็มี costume ใหม่ก็ต้องใช้ costume ใหม่ถูกไหม มา เดี๋ยวใส่ฉากตายไว้ให้ดูนะฮะตอนท้ายนะ เอ้ยเพลงเพราะ เอ้ยเสียงแฮงเวอร์ชันนี้ใช้ได้เนี่ย เออ เอ้ยใช้ได้ว่ะเพลง เอ้ยไม่แย่นะชอบ เออ เอ้ยดีดีดีมอดนี้ เพลงเพราะกว่าที่พี่คาดไว้นะเนี่ย เพลินดีเออ ได้อยู่ได้อยู่ มาเลยเจ้าแฮง อุตส่าห์ใส่ชุดเลียนแบบนายแล้วนะแฮง <laughs> เอ้ยเอาว่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ เอาว่ะ <laughs> ถ้า boyfriend มันเลียนแบบท่าแฮงด้วยใช่ไหม พี่ไม่ทันสังเกต เอ้ยหมัดเมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เอ้ยห้ามกดนี่นะ <laughs> กดใหญ่เลยโดนต่อย ตกลงห้ามกดหรือให้กด อ๋อให้กด งงไปหมดเลย <laughs> พลาดตอนนี้แหละ เพราะว่าถ้าไม่กดหมัดรู้สึกเหมือนจะเป็นพลาดเลยนะ น่าจะต้องกด เออ พลาดไปทีเดียวแปดตัวเลยเมื่อกี้ เออต้องกดจริงๆด้วยนะไอตัวหมัดอ่ะ มีการต่อยกันว่ะ <laughs> boyfriend ชุดนี้ก็น่ารักดีนะ เป็น Hank friend หรือ boy Hank เออ <laughs> กดลูกหมัดแล้วฮาดิเป็นเหมือนโดนต่อย มาเลย เพลงเพลินดีนะเพลงนี้ โอ้ โหดอยู่โหดอยู่ พอมีหมัดมาผสมแล้วมันงงอ่ะ เออ <laughs> พลาดไปเลยสิบเอ็ดตัว เอ้ยเพลินดีนะเอ้ยใช้ได้ใช้ได้อยากให้สร้างมาเยอะกว่านี้จังเลยเสียดายดันมีแค่เพลงเดียวนะ ครับส่วนนี้เดี๋ยวจะใส่ฉากตายมาให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ เออ เอ้ยตายอย่างเท่เป็นแบบโดนแฮงยิงนะแล้วก็ไข่จากสีฟ้าเป็นสีแดงนะ <laughs> อ่ะกด retry ให้ดูนะครับ เฮ้ยเป็นผ้ามาพันแผลที่หัวนะเออเข้าใจทำเข้าใจทำ มางั้นเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ mod ที่สองกันเลยนะครับไป อันนี้เราก็มาอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า Spongy Dehydration เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไป <laughs> อีหยังวะเนี่ยสปองบ๊อบมันคือฟองน้ำไงดูเขาฟองน้ำมาแทนภาพ girlfriend กวนไปไหนเนี่ยเดี๋ยวนี้ mod กวนๆเยอะนะมาถ้าเราพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลย เออ เอ๊ะ <laughs> หน้านี้ใส่สปองบ๊อบมาเพียบเลย มา เดี๋ยวเราไม่รอช้าไป story mode กันเลยนะฮะ แล้วก็นี่ครับ อยู่ใน week ที่ชื่อว่าสปองระดับ hard นะ ด่านที่มีชื่อว่า Oh Heaven No Sprinkle Blip is thirsty <laughs> Sprinkle Blip กำลังหิวน้ำ อะไรคือ Sprinkle Blip อ๋อไอตัวนี้ เอ้ย เอาว่ะ mod สุดกวน ดูหน้าสปองบ๊อบดิ <laughs> แล้วดูไอคอนกวนไปไหน โอ้ย เดี๋ยวนี้ mod ฮาๆเยอะเลย เออ เออ come on yeah เสียงจักจี้จังเลย <laughs> เอ้ย พี่ฟังเสียงอย่างนี้ก็ขนลุกว่ะ มันคือเสียงน้ำแข็งใช่ไหม เอ้ย เพลงเขาเข้าใจทำนะ แต่ฟังเสียงแล้วขนลุกอะเนี่ยจักจี้หู <laughs> เออ มา ได้อยู่ได้อยู่ เอ้ย ว่าแต่ที่พื้นมันคืออะไรแดงๆ เกาะอะไรอยู่ เกาะโต๊ะเหรอ เออ ถ้าใครเป็นแฟนๆสปองบ๊อบก็พิมพ์คอมเมนต์มาแชร์ความรู้กันได้เลยนะฮะ ว่าไอตัวสีฟ้าๆนี่คืออะไรนะฮะ <laughs> พี่ขอโทษด้วยพี่ไม่รู้ พี่ไม่เคยดูอ่ะ เออ มา เออแต่เขาเข้าใจทำนะ พี่ว่ามันน่ารักดี แต่เอาจริงๆ พี่จักจี้เสียงน้ำแข็งว่ะ <laughs> เออแต่เพลงเพลินนะ เออ เอ้ย เอาว่ะ <laughs> เอ้ย จบแล้ว เอ๊ะเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวพาไปดูฉากตายดีกว่า เออ ให้ดูตอนกดพลาด เอ้า เดี๋ยว นั่นมันอะไรวะเนี่ย นั่นคือฉากตายของสปองบ๊อบนะฮะ นั่นคือเอาอะไรน้ำยาอะไรมาราดวะ เอ้ย มาจากคลิปไหน <laughs> เอาอ่ะ เออ กวนจังเลย mod นี้ อ่ะโอเค ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ mod Spongy Dehydration นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ mod สุดท้ายเลยนะ เป็น Ron vs กับ Little Man ร้องเพลงอ้าของ Tank Man กันนะครับ ไป อ่าโอเคครับสำหรับอันนี้เราก็มาอยู่ใน mod ที่มีชื่อว่า Ron vs กับ Little Man ร้องเพลงอ้าของ Tank Man กันแล้วนะครับ อ่าถ้าเราพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยฮะ mod สุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะ เออเฮ้ย ดูดิ เอา Ron มาอยู่ในหน้านี้ด้วยอย่างแฮไป เฮ้ย อย่างน่ารัก เฮ้ย <laughs> มี girlfriend เป็นบ๊อบเลย เออ <laughs> เฮ้ย อย่างฮา แต่เสียงเพลงก็โอเคนะ ไม่แย่ไม่แย่ ได้อยู่ได้อยู่ เออ เฮ้ยแต่พี่ว่าบ๊อบที่เป็น girlfriend ดูน่ารักดีว่ะ Little Man นี่แทบมองไม่เห็นเลยนะ <laughs> ไหนรับฟังเสียงอ้าดิ <laughs> เป็นเสียงแก้วแตก <laughs> เออ เอาอ่ะ เอ้ย Little Man ก็ด้วยว่ะ เอ้ย มีเสียงตดด้วย อะไรวะเนี่ย ไม่เอานะ เออ เอ้ย เอาว่ะ <laughs> เอ้ย มีเสียงเบลอแล้ว ตอนแรกเป็นเสียงแก้วแตก <laughs> เฮ้ย เสียงท้องเสียเหรอวะนะ โอ้ย เอาแฮมากเลยนะ อ่าสำหรับในส่วนนี้เดี๋ยวพี่จะใส่ฉากตายมาให้ดูนะว่าม็อดนี้ฉากตายเป็นยังไงนะครับ ลุย <laughs> กดพลาดแล้วเป็นม่วงๆ เออ เอ้ย Little Man ตายแล้ว เออ ตาเป็นกากบาท <laughs> เดี๋ยวเรากด enter นะ เออ เป็นแบบธรรมดานะฮะ ไม่ได้ใส่อะไรมากมายนะ คือ Ron Bob Little Man ไปที่ไหนเนี่ยฮาที่นั่นจริงๆ กวนมากๆเลย กาวสุดๆเลยล่ะ ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับน้องๆชอบ mod ไหนที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกพี่กันนะครับ แล้วก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยความสุภาพด้วยนะฮะ เป็นเกียรติให้ผู้อ่านทุกคนด้วยนะครับ ก็เหมือนเดิมนะฮะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดอัปเดตใหม่ๆที่น่าสนใจนะครับ เอาล่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พลขอลาไปก่อนนะครับ ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเจอกันที่คลิปหน้าครับผม โชคดีครับ บ๊ายบาย